สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ต้องบอกว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจมาเพิ่มเติมให้ฟังกันในคลิปนี้นะจ๊ะ ซึ่งก็เป็นรายละเอียดจากที่เพื่อนๆบางคนในคอมเมนต์แอดมาแอดก็เลยไปหาเพิ่มเติมแบบชัดๆจัดเต็มมาให้ในส่วนของเคสมือถือคู่ อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองจ้ะเอาเป็นว่าเรามาดูเรื่องอื่นๆกันก่อนเนาะเรื่องนั้นเดี๋ยวปิดท้ายให้นั่นเองนะจ๊ะเรื่องแรกเนี่ยก็คือตอนนี้ทาง Official อะไรบางอย่างของเกาหลีเนี่ยก็ออกมาประกาศแล้วว่าทางแบรนด์ Kith เขานั้นกำลังมีแผนที่จะกำลังไปเปิดร้านในกรุงโซลหรือเปิดช็อปนั่นแหละเอาง่ายๆ แล้วก็มีการสงสัยแล้วก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่าน้องลิซ่าของเราจะเข้าร่วมงาน Grand Opening ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเวลา ห้าโมงเย็นหรือไม่อะไรก็ว่าไปซึ่งดูมีโอกาสเป็นไปได้สูง เพราะว่าอย่างที่แอดอัพไปวันก่อนว่าหลังจากน้องลิซ่าเนี่ยดู F วง เอฟ วัน จบปุ๊บใช่ไหมน้องลิซ่าของเราก็เดินทางกลับไปไหนทันทีเลย แต่ตอนแรกๆมีคนคาดเดาว่าน่าจะกลับมาไทยมาถ่ายดูไว้เราตรงโลตัสต่อแต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าบินกลับไปเกาหลีก่อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงไปเตรียมตัวเพื่อจะไปออกงานนี้ไหมอันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วตอนนี้น้องลิซ่าก็น่าจะพำนักแล้วเรียบร้อยเพราะไม่นั้นคงไม่สามารถที่จะมาอัพในส่วนของวิดีโอโปรโมทของแบรนด์ Kith กับตัวน้องเองนะครับในเมื่อคืนนี้นั่นเองที่ผ่านมานั่นเองจะแสดงว่าน้องลิซ่าต้องอยู่ที่ไหนสักที่แล้วตอนนี้ที่แบบพักผ่อนหย่อนใจและอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เตรียมตัวที่จะออกงานต่อเนื่องก็เลยปลายเดือนนี้นะจ๊ะก็รอดูว่าน้องลิซ่าของเราจะมาในลุคไหนเพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยคาแรคเตอร์ของเขาถ้าที่ดูจากวิดีโอโปรโมทใช่ไหมมีความ chill out มีความแบบสบายๆแต่ว่าก็มีภาพบางตัวที่แบบเป็นชุดกึ่งๆแบบเดรสที่มีความหรูหราแต่ว่าดูใส่ง่ายไปไหนก็ได้แล้วมีความชิลๆมีความแบบขี้เล่นเหมือนน้องลิซ่าของเราคือแบรนด์นี้ต้องต้องบอกว่ามีความเข้าคาแรคเตอร์กับน้องลิซ่ามากๆเพราะน้องลิซ่าของเราเป็นคนทั้ง chill out เป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ก็ได้แต่ก็สามารถเป็นคนที่สลับลุคมาเท่มา cool มา boy ๆก็ได้สามารถแต่งลุคอะไรก็ได้เพราะเป็นคนที่มีความยูนิเซ็กซ์นะจ๊ะพอแต่งเป็นผู้หญิงก็เซ็กซี่สวยหวานก็ได้หรือจะเป็นลุค boy ๆที่คนจะเรียกน้องลิซ่าว่าพี่ภูริศของเราอะไรน้องลิซ่าก็ทำได้หมดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นแบรนด์นี้เนี่ยจะอยู่ในระหว่างตรงกลางที่เป็นเสื้อผ้า street ที่ดูดูดีและดูเข้ากับน้องลิซ่าในชีวิตประจำวันทั่วไปที่สามารถแต่งได้แต่ดูดีอะไรก็ว่าไปนั่นเองเพื่อนๆนะแล้วล่าสุดนะจ๊ะไม่ไม่ใช่ใครหวีดใครที่ไหนแล้วจ้ะก็เป็นคุณพ่อรอนนี่ฟิชของเรานั่นแหละก็คือ ซี อี โอ ของแบรนด์ Kith เนี่ยเขาก็ออกมาอัพ ไอ จี Story เป็นแบบไข่ปลากันเลยทีเดียวแอดก็จะพูดไปด้วย run ไปด้วยนะจ๊ะถึงบรรยากาศต่างๆที่น้องลิซ่าของเราได้ทำงานกับเขาว่ามีความเป็นกันเองคุยกันสนุกสนานแค่ไหนแอดเดินนึกไปถึงบรรยากาศที่เขาทำงานในกองกันเลยนะว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะเป็นคน entertain ให้เขาเนี่ยมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะกันในกองถ่ายเพราะแต่ละคนก็ที่ผ่านงานกับน้องลิซ่าเนี่ยจะชื่นชมน้องลิซ่าว่ามีความเป็น professional เป็นกันเองและทำงานไวใส่ใจในทุกรายละเอียดอะไรก็ว่าไปแถมเอาความเป็นไทยเนี่ยไปโปรยเสน่ห์ให้ชาวต่างชาติรู้ว่าสาวไทยก็มีหัวใจที่น่ารักแบบนี้นั่นเองจ้าก็คือน้องลิซ่าของเราเนี่ยยกประเทศไปเลยทุกคนนะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนี่อันนี้แอดขำมากก็เป็นโพสต์เกี่ยวกับเคสมือถือที่เราเนี่ยจริงๆก็เห็นกันมาสักพักแล้วแหละถึงน้องลิซ่าของเราจะพยายามปกปิดแค่ไหนนะจ๊ะแต่ก็บางทีก็โป๊ะแตกหลายทีไม่ว่าจะเป็นทางแบรนด์เองหรือตัวเองโป๊ะเองแล้วก็ต้องมา crop ทีหลังหรืออะไรต่างๆนานาก็ว่าไปหรือว่าพี่ๆแดนเซอร์เอามาลงแล้วไม่ทำไม่นัดกันก่อนแบบไม่นัดไลน์กลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ้าวไม่นะหลังเคสหนูทุกคนเห็นหมดแล้วอะไรเงี้ยซึ่งคนเห็นกันเยอะแยะแต่น้องลิซ่าของเราก็แบบปิดแก้เขินไปนั่นแหละน้องลิซ่าก็น่าจะรู้ว่าแฟนๆเห็นกันหมดแล้วซึ่งโพสต์นี้เขาบอกว่าสิ่งที่พยายามปิดสิ่งที่คริสทำนั่นเองจ้ะก็คือภาพล่าสุดที่น้องลิซ่านั่งอยู่ข้างๆพ่อรอนนี่นะคะก็คือเป็นอะไรที่ตลกมากแบบโป๊ะแตกอีกแล้วนะจ๊ะเนี่ยแต่จริงๆก็โป๊ะมาหลายรอบแล้ว <laughs> รวบรวมภาพให้ดูไม่หมดเลยทุกคน <laughs> นะเออเราก็ตามแซวน้องก็ต่อไปให้น้องเขินเล่นนั่นเองนะจ๊ะเอออ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆแอดก็จะมาฝากพอกรุบกริบประมาณนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาเพิ่มเติมกันอย่างแน่นอนเลยละจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า